สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวของเล่นจากช่องลุงอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงมีของเล่นใหม่มานะครับ ชื่อ Wind Up Car นะครับ ก็คือเจ้า โรโบคาร์โพลี นะครับ อ่า เราเห็นแล้วนะครับ อันนี้เป็นรถเหล็กของโรโบคาร์นะครับ ที่เขาทำได้ อ่า หน้าตาน่ารักออกมาเป็นชิ้นนี้ที่แปลงร่างไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็ลุงก็เคยรีวิวไปแล้วอีกชิ้นหนึ่งเช่นกัน นั่นก็คือเจ้า โพลีที่แปลงร่างไปนะครับ นี่เจ้าตัวนี้น่ารักมากนะครับ แปลงร่างออกมาก็เป็นพ่อลูกกันได้เลย แต่จริงๆเป็นตัวเดียวกันนั่นเอง ครับ แล้วก็ทีนี้เขามีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมา เป็นรถที่ทำเป็นพลาสติกนะครับ อ่า จริงๆตัวนี้ก็เป็นพลาสติกนะ แต่ว่าเป็นพลาสติกที่แบบแปลงร่างนะ แต่คราวนี้เขาไม่ได้แปลงร่าง แต่จะเป็นพลาสติกที่เอามาไขลานได้ ดูหน้าตาใกล้ๆกันเลย ครับ แล้วก็ลุงแกะให้ดูว่าถ้าเราไขลานแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นมาดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ วิธีการเล่นนะครับ rotate the handle to make the car run นะครับ ก็คือหมุนแล้วก็ปล่อยแล้วก็วิ่งไปข้างหน้า ทั้งหมดจะมีสี่แบบนะครับ มี โพลี แอมเบอร์ รอย แล้วก็ เฮนรี่ นะครับ แต่ว่าลุงได้มาแค่แบบเดียวก็คือเจ้า โพลีที่เป็นพระเอกของเรานี่เองนะครับ อ่า เรามาดูหน้าตากัน นี่คือหน้าตาใกล้ๆของเจ้าโพลีเรานะครับ อ่า เรามาเทียบกับรถเหล็กที่เป็น original กันเลยนะครับ ที่เขาผลิตออกมานะครับ จะสังเกตว่าสีข้างบนหลังคาของเขานะครับ อ่า ตรงที่เป็นส่วนนี้นะครับ จะไม่เหมือนกับสี original เท่าไหร่นะครับ นั่นหมายถึงว่าตัวนี้จะอ่อนกว่านั่นเอง ตัวนี้จะเข้มกว่านะฮะ ก็อันนี้ถ้าเป็นเหล็กนะ อย่างที่บอกก็จะถ้าขูดก็จะเป็นรอยริ้วรอยได้ง่าย อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ ล้อนะครับ ส่วนของ original จะเป็นสีเหลืองนะครับ อ่า เป็นรูปแบบนี้นะครับ และล้อของเจ้านี่ก็จะเป็นแบบนี้คนละสีนะครับ มาลองวิ่งกันเบาๆนะครับ นี่เราไขลานไปด้านหลังนะ ฟังเสียง อ่า ก็จะวิ่งแบบนี้นั่นเองนะฮะ ก็จะดูฝืดๆนิดนึงช่วงแรกนะ ลองดู ก็ไม่ได้ปืดปานมากนะครับ ก็วิ่งแบบไปเรื่อยๆนะครับ ก็ก็ดีสำหรับเด็กเล็กนะ อันนี้เขาก็ผลิตมาให้เด็กเล็กเล่นนั่นเองนะครับ อ่า โอเค แล้วก็เราจะมาพบกันใหม่กับการรีวิวของเล่นจากลุงต่อๆไปนะครับ เห็นกันสามคันแล้วนะครับสำหรับ เจ้าโรโบคาร์โพลีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ